ไม่มีอาการไม่ได้แปลว่าไม่ได้เป็นนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบไปมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคยเห็นคนไข้เยอะมาก มาด้วยอาการเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอก หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน ทั้งๆที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองอ่ะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เส้นเลือดอุดตันจากการที่มีไขมันอยู่ในกระแสเลือดเยอะ เกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดหลอดเลือดเสื่อม แล้วเลือดก็จะไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้กระทันหัน ออกกำลังกาย คุมอาหาร แค่ลดความเสี่ยงของการเกิดลง แต่ไม่สามารถลดระดับคอเลสเตอรอลที่มันสูงอยู่แล้วให้ลงสู่ระดับที่ปกติหรือในระดับที่ปลอดภัยได้ ทำบอลลูนมาแล้ว แต่ทำไมไขมันในหลอดเลือดยังสูงขึ้นเหมือนเดิม การทำบอลลูนเนี่ยคือการทำให้หลอดเลือดนะเขากว้างขึ้น เพื่อให้เลือดได้มีการไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจดีขึ้น โรคเบาหวาน ความดัน เป็นโรคไต โอกาสที่จะเกิดหลอดเลือดตีบเนี่ยก็จะกลับมาเร็ว อายุยังน้อยใช่ไหม มีงานวิจัยหลายงานวิจัยที่ตรวจพบว่ามีคราบไขมันเกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจ คนผอมอ่ะไม่มีปัญหาเรื่องไขมันในหลอดเลือดสูงใช่ไหม ไม่จริง ครูเป็นคนที่ผอมและก็เคยเป็นคนที่มีไขมันในเลือดสูงด้วย แต่พอได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย ไขมันในเลือดลดลงโดยที่ครูไม่ต้องกินยาเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารอให้มีอาการนะ คือหลอดเลือดเราเนี่ยเกิดการอุดตันเยอะมาก ไขมันในเส้นเลือดภัยเงียบที่ร้ายแล้วก็แฝงอยู่ในตัวของคุณ